สวัสดีครับ ผมนายเทียนชัยพิมพ์เงินครับ เป็นนิสิตพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ สี่ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระครับผม วันนี้ผมจะมาสาธิตการเย็บแผลแบบ Simple Suture ครับผม วัตถุประสงค์ของการเย็บแผลแบบ Simple Suture นะครับ หนึ่ง เพื่อป้องกันเลือดที่ไหลให้หยุดไหลนะครับผม เพื่อป้องกันการสูญเสียเลือดนะครับผม แล้วก็เพื่อให้บาดแผลไม่มีรอยแผลเป็นนะครับผม หรือว่าน้อยที่สุดนะครับผม อุปกรณ์อุปกรณ์การเย็บแผลแบบ Simple Suture ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง นะครับผมกรรไกรตัดไหมนะครับผม สอง ครับผม Needle Holder ครับผม สาม ก็เป็น Tooth Forceps ครับผม แล้วก็สี่ก็ Non Tooth Forceps นะครับผม แล้วก็จะมีเข็มเข็มเย็บแผลนะครับผม แล้วก็ด้ายนะครับผม แล้วก็มีลิโดเคน สองเปอร์เซ็นต์ ลิโดเคนนะครับผม เป็นยาชานะครับผม แล้วก็มีเข็มเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับผมสำหรับฉีดยาชานะครับผม แล้วก็เข็มเบอร์ สิบแปดสำหรับดอยายานะครับผม แล้วก็มี syringe ห้าซีซีนะครับผมสำหรับฉีดยาชานะครับผม แล้วก็จะมีถ้วยสำลีสองถ้วยนะครับผม แล้วก็สำลีอยู่ในนั้นนะครับผมสำหรับเท ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพวิดีนนะครับผม แล้วก็จะมีถุงมือ sterile หนึ่งคู่นะครับผม แล้วก็มีผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกาวนะครับผม แล้วก็มีชามรูปไตนะครับสำหรับทิ้งขยะติดเชื้อนะครับผม แล้วก็มี transfer forceps นะครับผม แล้วก็มี Transpore นะครับผม แล้วก็มีก๊อซนะครับผม ต่อไปเราก็จะไปประเมินบาดแผลผู้ป่วยกันนะครับผม ครับผม หลังจากที่เราไปล้างมือหกท่าสิบเอ็ดขั้นตอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็จะใส่ถุงมือ sterile นะครับ เราก็จะทิ้งลงถังขยะนะครับ โอเค เราก็จะใส่ถุงมือ sterile แบบให้ปราศจากเชื้อนะครับ โดยไม่ให้ให้โดนอะไรเลยนะครับผม พอหลังจากใส่แล้วเราก็จะหยิบแต่ของที่ sterile เท่านั้นนะครับผม เราต้องเก็บซองให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมค่อยใส่ถุงมืออีกข้างหนึ่งนะครับ โอเคครับ โอเคหลังจากที่เราใส่ถุงมือ sterile เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะทำการ paint โพวิดีนนะครับผม โดยที่เราจะใช้ tooth forceps และ non tooth forceps นะครับผม เราจะหยิบ non tooth forceps นะครับผม ส่งให้ tooth forceps เป็นคนใช้เป็นคน paint นะครับผม แล้วก็จะ paint รอบๆแผลนะครับ โอเค พอ paint เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะแยก non tooth forceps กับ tooth forceps ออกกันนะครับ เพราะว่าออกออกห่างจากกันนะครับ เพราะว่า tooth forceps กับ non tooth forceps เอ่ออันที่เป็น tooth forceps นะครับ มันจะไม่สะอาดนะครับผม ต่อไปเราก็จะเป็นการปูผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกาวนะครับผม จะปูไปที่แผลนะครับผมโอเค จะปูผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกาวไปที่แผลนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะทำการเย็บแผลแล้วนะครับผม เราจะเริ่มด้วยการฉีดยาชาก่อนนะครับ ฉีดยาชาที่เราใช้ก็เป็นยาชา สองเปอร์เซ็นต์ ลิโดเคนนะครับผม โดยไม่มีอะดรีนาลีนนะครับผม ไอ ลิโดเคนที่มีอะดรีนาลีนนะครับผม เราก็จะใช้ ในผู้ป่วยที่มีเลือดออกเยอะๆ เพราะว่าอะดรีนาลีนจะช่วยในการห้ามเลือดทำให้เกิด vasoconstriction นะครับผม อ่า อันนี้เราก็จะแทงเข็มเข้าไปแล้วนะครับผม พอแทงเข็มเข้าไป แล้วเราก็จะค่อยๆดัน ดัน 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 แล้วก็ถอยออกมาเรื่อยๆนะครับผม ดัน ดัน แล้วก็ถอยออกมาเรื่อยๆนะครับผม โดยเราฉีดเราจะฉีดที่ชั้น sub-Q นะครับผม เราแทงไปที่ฉีดที่ชั้น sub-Q นะครับผม แล้วก็จะฉีดอีกฝั่งหนึ่งครับ ฉีดสองสองฝั่งของบาดแผลนะครับผม แล้วก็แทงเข้าไปแล้วก็ถอยถอยเข็มออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ฉีดเข้าไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากที่เราฉีดเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะทดลองทดสอบดูนะครับผมว่ามันยาชาออกฤทธิ์แล้วหรือยังนะครับผม แล้วก็จิ้ม แล้วก็ลองดึงบาดแผลดูนะครับผม ถ้าผู้ป่วยไม่เจ็บหรือไม่มีอาการใดๆ แสดงว่ายาชาออกฤทธิ์แล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเย็บแผลกันเลยนะครับผม ส่วนที่เรานี่ครับ needle holder ครับผม เราก็จะหยิบเข็มขึ้นมาครับ โอเค ใช้ needle holder หยิบเข็มขึ้นมานะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จะทำการร้อยไหมนะครับผม โอเค ร้อยเข้าไปนะครับ โอเค ร้อยร้อยไหมเรียบร้อยแล้วครับ เราไว้ทำการร้อย โอเค เราจะเป็นอย่างนี้ครับที่เราร้อยเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใช้ tooth forceps นะครับผมช่วยในการเย็บแผลนะครับผม แล้วก็จะดึง ปากแผลขึ้นมาครับ ไม่ได้ดึงครับผมก็เย็บดึงปากแผลขึ้นมานิดหน่อยครับผม แล้วก็ ปักเข็มลงไป เก้าสิบ องศานะครับผม โอเค พอปักเข็มลงไปเสร็จแล้วนะครับ ตัก เอ่อ ปากแผลห่างจากบาดแผล เอ่อ ศูนย์จุดห้า เซนนะครับผม แล้วก็ตักให้ลึกถึงก้นแผลนะครับผม แล้วก็ตักขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค อ่า พอเข็มโผล่แล้วเราก็ดันออกมานะครับผม อ่า โอเค นี่ครับ เราก็จะดึงขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับผม เราก็จะ ทำการผูกนะครับผม โดยเข็มที่เราใช้ในครั้งนี้นะครับผม เราจะใช้เข็มเบอร์สามนะครับ หรือเบอร์สี่นะครับ เพราะเราเย็บที่กล้ามเนื้อแขนนะครับผม ใช้เบอร์สามหรือเบอร์สี่ก็ได้นะครับผม แต่ในที่นี้เราใช้เบอร์สามนะครับผม การเย็บผิวหนังนะครับผม แล้วก็ใช้ด้ายไนลอนนะครับผม โอเค เราจะผูกสักสองรอบสามรอบนะครับผม โอเค ผูกสักสามรอบนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรตัดไหมตัดนะครับผม โดยตัดนะครับผม เราจะ ตัดให้เหลือไว้ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนนะครับ โอเคนี่ครับผม และ stitch ต่อไปนะครับ ที่เราจะเย็บเราก็จะเย็บห่างกันประมาณ หนึ่ง เซนนะครับผม ห่างจาก stitch แรกที่เราเย็บไปแล้วนะครับ เราจะเย็บห่างจาก stitch หนึ่ง เซนนะครับผม เหมือนเดิมครับผม เราจะจับเข็ม เราจะระวังไม่ให้ปลายไหมนี่ออกจาก ผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางนะครับผม เพราะว่ามันจะไม่ sterile แล้วนะครับ เดี๋ยวทำให้ผู้ป่วยติดเชื้อแล้วก็จะส่งผลต่อบาดแผลของผู้ป่วยหายช้าหรือว่ามีหนองได้นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตัดขอบแผลขึ้นมาแล้วก็ปักห่างจากขอบแผลประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนนะครับผม แล้วก็ปักลงไป เก้าสิบ องศานะครับผม โอเค แล้วก็ตักให้ลึกถึงก้นแผลเลยนะครับผม ห่างจาก stitch แรก หนึ่ง เซนนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะงัดขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม โอเค แล้วก็ปล่อยอีกฝั่งหนึ่งมาดึงนะครับผม โอเค จากนั้นเราก็จะทำการผูกเหมือนเดิมนะครับ โดยใช้ needle holder เป็นตัวหมุนนะครับผม เราจะไม่ใช้มือหมุนได้นะครับลง แล้วก็ผูก แล้วก็ดึงตรงๆนะครับผม ดึงตรงๆให้ตรงกันนะครับ โอเค แล้วก็สองรอบครับผม สามรอบก็ดีครับผม ก็ดึงให้ตึงๆนะครับ โอเค นี่ครับ อีกสักรอบนึงนะครับ ชัวร์ครับ โอเค ครับผม จากนั้นเราก็จะตัดนะครับผม ห่างจาก ตัวแผลประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนนะครับ โอเค เราจะตัดแล้วนะครับ นี่ก็ได้สอง stitch แล้วนะครับผม แล้วก็เย็บอีก stitch หนึ่งนะครับผม เย็บไปเรื่อยๆครับผม จน จน สุดบาดแผลนะครับผม ก็จะเย็บอีก stitch หนึ่ง นะครับ เราก็เย็บเหมือนเดิมนะครับผม จากขอบแผลขึ้นมาปักลงไป เก้าสิบองศานะครับผม เย็บเราต้องเย็บให้ลึกถึงโคนก้นแผลนะครับ เราต้องตัดลึกถึงก้นแผล โอเค ครับผมแล้วก็งัดขึ้นมาครับผม จากนั้นแล้วก็ใช้ หมุนเข้าไปครับสักสองรอบสามรอบครับ ต้องดึงดึงให้เป็นแนวตรงนะครับผม อ่ามันจะดีมากเลยครับ โอเคจากนั้นเราก็จะตัดนะครับ ครับผมต่อจากหลังจากที่เราเย็บแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะเพ้นโพวิดีนนะครับผมเราก็จะเพ้นไปที่แนวบาดแผลเลยนะครับผมโอเค เราเพ้นโพวิดีนไปที่แนวบาดแผลนะครับ หลังหลังจากนั้นเราก็จะปิดก๊อซนะครับผม ปิดก๊อซไปนะครับผมผ้าสี่เหลี่ยมตัวกลางออกนะครับผม โอเค ครับผมเราก็เอาพลาสเตอร์มาปิดนะครับผม ครับเราจะปิดตามลายฝังลายกล้ามเนื้อนะครับผม โอเคหลังจากปิดพลาสเตอร์เสร็จเราก็จะให้คำแนะนำนะครับผมก็จะให้คำแนะนำผู้ป่วยคือห้ามแคะแกะเกาบริเวณแผลนะครับผมแล้วก็ห้ามให้แผลระวังไม่ให้แผลโดนน้ำนะครับผมแล้วก็ถ้ามี discharge ไหลซึมหรือว่ามีหนองไหลออกมาก็ให้รีบมาโรงพยาบาลหรือมีอาการปวดก็ให้รีบมาโรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็ให้มาทำแผลตามที่หมอนัดทุกวันนะครับผมแล้วก็ให้รับทานอาหารที่มีโปรตีนสูงๆนะครับผมแล้วก็วิตามินซีสูงๆนะครับผมเพื่อส่งเสริมการหายของแผลนะครับผมวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับผม